กิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดชลบุรี ประเภท ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่น นายสุเทพเปี่ยมแสง ชื่อเล่นเทพ ตำแหน่งผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตำบลหนองใหญ่ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หกร้อยยี่สิบสามทับหนึ่ง หมู่สอง บ้านวังใหญ่ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี ประกอบอาชีพ เกษตรกร ตัวชี้วัดที่หนึ่ง มีการปฏิบัติ และมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในสามด้าน อย่างเป็นรูปธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี ด้านการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล ไว้รับประทานในครัวเรือน เพื่อเป็นการลดรายจ่าย และยังมีการศึกษาหาความรู้ด้านการเกษตรอยู่เป็นประจำ เช่น การเรียนรู้ด้านการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ การทำปุ๋ยหมักไม่กลับกอง น้ำหมักไล่แมลง อี เอ็ม ห้า นำมาดูแลผลผลิตทางการเกษตรภายในครัวเรือนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเหลือจากการรับประทานในครัวเรือนแล้ว สามารถนำผลผลิตไปขายเพื่อสร้างรายได้
ตลอดจนการแปรรูปไว้รับประทานและเก็บได้นานขึ้น
ด้านสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ครัวเรือนมีการแยกขยะอยู่แล้ว นำเศษอาหาร เศษผักในครัวเรือน มาทำเป็นปุ๋ยหมัก นำเอาขยะในแปลงปลูก มาทำเป็นปุ๋ยหมักไม่กลับกอง เพื่อเป็นการลดขยะในครัวเรือน และนำกิ่งไม้มาเผาเป็นถ่านไว้ใช้ในครัวเรือนได้อีกด้วย ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม มีการร่วมกิจกรรมทางศาสนาในวันสำคัญต่างๆ งานบวช งานทำบุญเนื่องในวันสงกรานต์ ทั้งนี้ นายสุเทพเปี่ยมแสง ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสาสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง เช่น การทำความสะอาด การปรับภูมิทัศน์ ร่วมแจกของเนื่องในวันเด็ก ริเริ่ม และมีส่วนร่วมในการส่งเสริมการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถีในสามด้าน แก่ครัวเรือนในชุมชน มีการดำเนินชีวิต โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปฏิบัติจนเป็นวิถีอยู่แล้ว และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นตัวอย่างให้แก่คนในชุมชนได้ ยังมีการเข้าร่วมการอบรมกิจกรรมต่างๆ ที่มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในพื้นที่โคกหนองนาโมเดล ร่วมกิจกรรมขยายผลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อบรมพัฒนาอาชีพตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรผสมผสาน และแปรรูปผลผลิต เป็นต้น ตัวชี้วัดที่สอง ผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ มีผลงานด้านการพัฒนาชุมชน ตามภารกิจหลักของผู้นำ อช สิบ ภารกิจ ดังนี้ มีการประสานงานและมีส่วนร่วมในการจัดเก็บข้อมูล จปฐ และกชชสองค ในพื้นที่บ้านวังใหญ่ หมู่ที่สอง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี ประสานงานขับเคลื่อนแผนชุมชน สนับสนุนและมีส่วนร่วมในการจัดประชาคมหมู่บ้าน เพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาและหาวิธีการแก้ไข มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนตำบล ขับเคลื่อนการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านวังใหญ่ หมู่ที่สอง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี ร่วมรณรงค์ต่อต้านปัญหายาเสพติดในชุมชน การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นายสุเทพเอี่ยมแสงได้มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นวิถีชีวิตอยู่แล้ว มีการปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานในครัวเรือน และนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัว อีกทั้งยังชอบเสาะหาความรู้ด้านการเกษตรเพื่อนำมาปรับใช้ และเป็นผู้ที่เสียสละทำงานเพื่อสังคมอีกด้วย การส่งเสริมประชาธิปไตย ได้มีการแสดงความคิดเห็นในที่ประชุม รับฟังเสียงส่วนน้อยเคารพเสียงส่วนใหญ่
และ
เคารพกฎหมาย และดำเนินชีวิตในกรอบของกฎหมาย อีกทั้งยังร่วมประชาสัมพันธ์เชิญชวนชาวชลบุรีมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ส่งเสริมสนับสนุนให้ครัวเรือนยากจนในชุมชน เข้าร่วมการอบรมฝึกอาชีพเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพ และให้ความรู้แก่ผู้อื่นได้ ร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ร่วมกับกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังใหญ่ ร่วมกิจกรรม โครงการ ดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติ เป็นต้น เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ปรับภูมิทัศน์ ทำความสะอาด พื้นที่สาธารณประโยชน์ ร่วมกิจกรรม หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้า พี่นางเธอ เนื่องในโอกาส เฉลิมฉลองวาระครบ หนึ่งร้อย ปี วันประสูติ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครัวเรือนยากจนในชุมชน เข้าร่วมการอบรมฝึกอาชีพ เพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพ นายสุเทพเอี่ยมแสงได้เป็นคณะกรรมการ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวังใหญ่ ทำหน้าที่เก็บเงินสัจจะและส่งเสริมสนับสนุนให้คนในชุมชนเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวังใหญ่ นายสุเทพเอี่ยมแสง มีความสามารถด้านการเกษตร สามารถแนะนำและสาธิตการทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ รณรงค์ป้องกันโรคติดต่อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมอบหน้ากากอนามัยให้กับผู้เข้าร่วมประชุมประชาคมหมู่บ้าน นายสุเทพเอี่ยมแสง ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในงานพัฒนาชุมชนระดับอำเภอคือ ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานคณะกรรมการชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอหนองใหญ่ และได้รับการแต่งตั้งในระดับจังหวัดคือ เป็นคณะกรรมการชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี ตัวชี้วัดที่สาม เป็นผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อย ไม่บกพร่องในศีลธรรม มีความยึดมั่นและประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดี เป็นที่ยอมรับแก่คนในชุมชน ประพฤติปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับต่างๆ ตัวชี้วัดที่สี่ มีศักยภาพและมีความสามารถที่เหมาะสม ถือเป็นตัวอย่างและแบบอย่างได้ มีการสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีอาชีพ รายได้ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และมีภูมิคุ้มกันทางสังคม มีวิสัยทัศน์ ความรู้ความสามารถ ความริเริ่มสร้างสรรค์ ในการพัฒนางานตามภารกิจของผู้นำอช นายสุเทพเอี่ยมแสง เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะพัฒนาชุมชนของตนเอง จึงได้เข้ามาร่วมงานกับพัฒนาชุมชนเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง